อันผมได้พอผมบ่พอได้ทีละหน่วยสองหน่วย
สี่
พอกองออกหยวกโหลด
ห้า
ห้า หก
หกอุ้ย
เจ็ด
เจ็ด
แปด
แปด
แปดแล้วพี่น้องแปดแล้วเก้า
เก้า อุ้ย
สิบ
สิบ
อ่ะสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
อ่ะครับสวัสดี เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านล่ะพี่น้องทั้งพี่น้องชาวไทยชาวลาวและ เอฟ ซี พี่น้องชาวไทยในต่างแดน
มื้อนี้ก็มาพ้อคนส่องป่ากับยายเก๋ในเสาร์วันที่ยี่สิบสามธันวาคมปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดเนาะจ้า
อ่ะพอพี่พอน้องในรูปแบบเขาป่าเด้อพี่น้องเจ้านี่หลังจากบ่บ่ได้เข้าป่ามาหลายมื้อเนาะ
แม่นจ้า
ล่าสุดก็ไปหาปลาก่อนพี่น้องส่วนเมื่อวานบ่มีคลิปเด้อพี่น้องเมื่อวานนี่ ติดภารกิจอยู่ไฮ่อยู่สวนเมื่อวาน ก็บ่ได้โพสต์บอกพี่บอกน้องเลยพี่น้องเมื่อวานนี่เมื่อยหลาย อากาศก็ร้อนร้อนเมื่อวานนี่เดินท่อเดินระบบน้ำให้สวนยางพารา อ่ะมื้อนี้ก็มาพ้อกันอยู่ป่าในรูปแบบ
หาหอยเดื่อจ้า
หาหอยล่ะพี่น้องมื้อนี้หลังจากห่างหายจากหาหอยเดื่อไปดนเนาะ
แม่นจ้า
มาลุ้นนำกันพี่น้องว่าสิได้สิมานบ่ก็สิสลับซับเปลี่ยนหาอยู่หากินให้พี่น้องได้พ้อหลายรูปแบบไปสิล่ะพี่น้อง ไปลุ้นนำกันพี่น้องเช้านี้
ไปจ้า
หลังจากห่างหายจากการเข้าป่ามาหลายมื้อเติบพี่น้องส่วนมากก็สิ ไปหาสอนตามบึงตามหนอง อ่ามื้อนี้ก็ มาพ้อพี่พ้อน้องในรูปแบบเข้าป่าเด้อพี่น้อง ตามหาหอยเดื่อหอยเลื้อย ตอนนี้ยายเกดเจอแล้วพี่น้อง
นี่เด้เอา
ช็อตแรกแหกมัน
งัดตัวนี้ออกแล้วว่าเฮ็ดพี่ อยู่น้ำหั่งเอ้ย
เจอน้ำโพงใหม่เนาะ
แม่นจ้ะ
น้ำโกนใหม่เพิ่งก็อยู่พี่น้อง
นี่เห็นบ่ฟิล์มเพิ่นแนมเห็นฟิล์มเพิ่นก็เลยเบิ่งเห็นบ่
อืม น่ะน้อยเดือพี่น้องนะ
เขามากับมันหมดเด้อข่อย
อืม โทษ ฮะเพิ่นอยู่ในโพงพี่น้องอาจสิบ่ชัดปานใดดูน้ำกันเบิ่งสิมีจักหน่อย
อุ้ยขย้อนบนเขาเนาะบุ้
อุ้ยใส่เนาะ
ย ลูกที่หนึ่ง
ใส่บิ๊กๆเลย
โอ้
อืม เอ้ย
สอง อุ้ยจะมาจีบเป็นเนาะคือเขาได้
ได้บ่
<laughs> สามพี่น้องเดี๋ยวเด้อ
เอาสาม สามหน่วยแล้วพี่น้อง
ลงหลุม
ในการหาเนี่ยก็ต้องมีแบตไว้ส่องน้ำเด้อพี่น้อง
ถ้าเพิ่นโกนเพิ่นลงมาผีอีกเด้อพ่อใหญ่
เพราะว่า ลงข้างล่างบ่
แม่นหังจกบ่ได้หมานไปสามหน่วย
อ่ะหมานไปสามหน่วยพี่น้อง อ่ะพี่น้องสังเกตเด้อพี่น้องนี่ฟิล์มน้ำลายเพิ่น อืม นี่เพิ่นจะอยู่ใต้ใยแมงมุมนี่ ถ้ามองได้มีโพงมีโกนใหม่นี่เพิ่นก็สิไต่หาที่หลบที่อาศัยล่ะพี่น้อง คิดว่า
มีอยู่บ่
คิดว่า
โอ้ยอีหลี
นั่นนั่นพี่น้องนั่น
จักหน่วย
เดี๋ยวเด้อหามุมก่อน
พี่มาทางพี่
นั่นนั่นพี่น้องนั่นนั่นเห็นแต่ก้นเพิ่นนั่น บอกว่าสิมีจักหน่วยคาดว่าสิประมาณหน่วยหนึ่งนี่ล่ะ เอาล่วงเอาบาดนี้ ถ้าอยู่บนโพงใหญ่ ตัดแบตเบิ่งกับปลอดภัยแล้วเด้อพี่น้อง
ไปแล้วเนาะ
อืม
โอ้
อุ้ยใส่ใหญ่แห้ง
ยใส่ ใส่ใส่จ้ะพี่น้องพูน
พูนพูนจัมโบ้เลยพี่น้อง
สุดยอด
หน่วยเดียวเนาะ
พี่เด้ทางพี่เด้
ใส่ละจังสี่ก็อยู่ได้พี่น้องบ้านนี้
พี่ อืมเอาอยู่บ่
มึงแน่บ่บ่ใส่หน่อย
ใส่หน่อยเนาะ
อืม ใส่กลาง อืมลักษณะเพิ่นอยู่พี่น้องมันก็สิหาอยู่จังสี่ล่ะนี่
น้ำลาย น้ำลายเต็มเลย
อืมน้ำลายเพิ่นเป็นฟิล์มขาวๆเอ้าบ่เอาพี่น้องตัวนี้เพิ่นหน่อยนี่โพงดินบ่ค่อยมีเพิ่นอยู่ตามโพงใหม่เนาะ
มาบลุนเบิ่งว่าที่มีจักหน่วยพี่น้อง
ลองไล่น้ำลายเพิ่นไปอีกบ่
นี่เนี่ยมีแต่ฟิล์มเพิ่น
อืม
แต่ว่าที่มีจักหน่วยเพิ่นหูแต่ให้เจ้ามาหลุนกับพี่กับน้องเบิ่ง
โอ้นั่นพี่น้อง
นะเห็นหรอวะ
นั่นเด้ นั่นเด้นั่นเด้โอ้ยสามบนตัวนั่น
นั่นเห็นบ่ สามบ่
สาม
นั่น
เอาเห็นในกล่องสามบ่ฮู้ว่าจุกเข้าไปสิมีจักหน่วยพี่น้อง อ๋อคาดว่าสิมีสามแล้วนั่น สามหน่วย ปันปันไข่ไก่เนาะ
จ้า
ปันอยู่ในห้างไข่พี่น้องเข้าไปปลอดภัยแล้วล่ะพี่น้อง
เออ เอ
นั่น
อ
ในการหลวงการเอานี่ก็เบิ่งอยู่เด้อพี่น้อง
สอง
เอฟ ซี พี่น้องตื่นเต้นน้ำย่ำหลวงว่าท่าน
สามมึงติละฟิล์มเพิ่นพี่ พี่ โอ้ อยู่สามพ่อใหญ่
เบิด เบิดเนาะ เอาได้สามพี่น้อง
สามหน่วยจ้า
อืม
สวยๆเลย
โซนนี่จอมปลวกเพิ่นบ่ค่อยมีหูเนาะเพิ่นก็เลยอยู่ตาม
แมน
โกนใหม่ตามโพงใหม่ พ่อพระยเกต
ไฟว่ามีแท้พ่อใหญ่เสียงดังแปลกอยู่ไหม
เป็นเบิ่งพี่น้อง โซนนี้บ่ค่อยพอโพงดินเนาะ
แมน
ได้แต่น้ำโกนใหม่พี่น้อง
ไหน
เห็นบ่
นั่น
อืมอืม
นั่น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 
ฟังทั้งปีมีโกนบ่นี่นี่คือกันเลยนี่
บ่
อืมมีหูไปคือกัน
เดี๋ยว คนข้างพี่ก่อน เห็นจังเลยแล้ว
นั่นเห็นสองพี่น้อง นั่นนั่น
นี่อีก
สองหรือสาม
สาม
เอาสาม สามหรือสี่บาทนี่
บ่ฮู้
เอาหลายเด้อพี่น้องนั่น
หลายบ่
หลายได้ข้างในนั่น
โอ้
นั่นนั่น
รุ่นเดี๋ยวจะขุดเอาอีกก่อน
เอา พี่น้อง
เห็นจักหน่วย
ที่เห็นอยู่ในสาม อ่ะหนึ่ง
หนึ่ง
สะอ่อนใส่เพิ่นพี่น้องบักใหญ่หอยเดือ
สอง สาม
สาม น่าคาดว่าแมนแมนบ่นั่นเด้
นี่บ่ โอ้ยพูดพูดพูดเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
สี่เอาเข้าไปอีก
เข้าไปอีก
เอาขุดตามเข้าไปบ่แน่ได้กอง
กองอกหนวกอยู่เด้เนาะ
บวกหยวกอยู่ก็เป็นได้ อืม แม่นสิหลายอยู่บ่ยายเก
จัก รุ่นก็ได้
รุ่นขนาด เอาออกมาก่อนหน่วยนี่
สี
เอาสี่แหละ
่
แง่เสียมึงอีกเบิ่ง นั
อุ้ย่นานข่อยว่าบ่
นแตกบ่จักคือเข้าไปอีก
กองอกหนวกได้ไหม
แตกบ่จักหน่วยนั่นเนาะ
จ้ะ ก็ดีละกิน
แสดงว่าตัวบ่ใหญ่ได้นี่เปลือกเพิ่นอ่อน
อืม
ถ้าตัวใหญ่นี่บ่แตกง่ายเด้อพี่น้องกระดองเพิ่นแข็งเปลือกเพิ่นแข็ง
นั่น
ตุยบ่
ตุยจ้ะ
อืมหน่วยเก่าเพิ่น
คุณ
เอาเบิดเลยล่ะพี่น้อง
เบิ่งทางนี้เนาะ
อืมเบิ่งข้างนี้
นั่น
นั่นเด้
<laughs> เกือบจะดี พระเจ้าพ่อทวงข่อยบ่เห็นได้ฟังทางนี้
อ่ะ
นี่
อ่าหน่วยที่หาบาดนี้
หา
เพิ่นลบมุมมาอยู่ผู้เดียว
อุ้ย โอ้ยหาหน่วยจ้ะ
อืมถ้าพอ ถ้าพอพงดินหมานเร็วพี่น้องหาแล้ว
นี่ หา
อืม
สุดยอด
ใส่บิ๊กบิ๊ก
อุ้ยเนาะ
แต่ว่าโซ่นี่พงดินบ่ค่อยเห็นเนาะ
แมนบ่คือโซนเขาหาเนาะ
อืม
ปูน เต็ม
อ่ะลุ้นน้ำกันเรื่อยๆพี่น้องลักษณะปลาก็เป็นสัญญาณเขาสู่นาแรงแล้วเด้อพี่น้องมานี่ใบใหม่ใบไหลเริ่มร่วงหล่นเต็มละ ส่วนเห็ดคาดว่าก็คือสิเบิดแล้วล่ะพี่น้องมันยั่งกับบ่หลายปานใด ยั่งก็สิเป็นจำพวกเห็ดกอนี่ล่ะเนาะอย่าเกตแง่เสียมเข้าไปว่าดังพี่น้อง
ปูนเห็นบ่
อืม
ถ้าเป็นพวกใหญ่เด้อพวกนั้น
อยู่หลายใครอยู่เนาะ
แม่น
ฮะรุ่นมั้งพี่น้อง
ปูน พวกคนพู
อืม
ที่นี่ๆเห็นหน่วยหนึ่งแล้ว
เห็นแล้วเนาะ
เห็นแล้วจ้ะ
เห็นแล้วเนาะ
นี่เด้
โอ้นั่นพี่น้องนะ เห็นหน่วยหนึ่ง
แต่ว่าทางในกระดังแปลกอยู่เด้
ทางในยังเนาะ
นั่นนั่น
น่ะ
พูดพิสิทธิ์พิสิทธิ์
น่ะหน่วยละมีหลายเด้นี่
พิสิทธิ์ล้นจะวุ้ยใส่
เอ้ามีสิหล่นหลายพี่น้อง
ใส่พี่น้องใส่
ใส่จัมโบ้เลยพุ่น
เดี๋ยวขุดอีกก่อน
เนาะ พี่ต้องขุดลัดพี่ ทำงามกองอกหยวกอยู่ก็เป็นได้เนาะ
จะสามสิบใครอยู่ อุ้ย
นั่น
เห็นเราสาม
เห็นสามแล้วบ่
เห็นเราสามแล้ว
อ้าวสี่กับตัวออกมาพี่น้องนี่ เอ็ดพี่น้องบางท่านเพิ่นว่ากองเป็นระเบียบดีแท้คือจับว่างไว้
อืม คุณ
อืมเพิ่นก็อยู่จังซี่ล่ะพี่น้อง
เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเดี๋ยว เออ
ลักษณะห้อยเรืออยู่ก็ไปอีก กองเข้าไปบ่ได้
หอยเดือคุณเป็นระเบียบเรียบร้อยเถอะเด้อ
เพิ่นอยู่เพิ่นสิกองกันอยู่จังซั่นล่ะพี่น้องนั่น
คุณ เห็นบ่
นี่คือการขุดตามเข้าไปเรื่อยเด้อพี่น้องนี่นี่ลักษณะเพิ่นอยู่บัดนี้ อะบางเทื่อก็สั่นคลอนแน่ขออภัยเด้อพี่น้อง อยากให้พี่ให้น้องเบิ่งลักษณะเพิ่นอยู่ นี่
นี่
เพิ่นก็สิกองกันอยู่จังซี่ล่ะพี่น้อง เอาเห็นสามเนาะ
เห็นสามจ้ะ
ออกมาแล้วตัวหนึ่งเป็นสี่พี่น้องลุ้นเบิ่งสิมีจักตัวบาดนี้
อ๋อ โอ้ข่อยมักแห้ง ข่อยมักใส่
ใส่ใหญ่ให้ยังวะ
โอ้ ปงแง่
โอ้ เบิดใหญ่หอยเดือล่ะพี่น้องโอ้
ใส่พี่น้อง โอ้
ออกมาเบิดแล้วบ่
เบิดและจ้ะ ต้องรุ่นทางพี่
สุดเนาะ สุดเลยสุดเลยแม่นบ่
พี่ทาง แมนแมนทางนี้สุดย่างทางพี่จ้ะ
เอารุ่นทั้งนี้บัดนี้ไอ้หูลบเข้าไปทั้งนั้นพี่น้อง
นี่ เนี่ย เป็นผงกองวงหยอกทางนี้ก็เป็นได้เนาะ
สุดเลยเนาะ
แล้ว
เอาบ่มี
โอ้ย
มันไปสี่พี่น้องหู้นี่
งานสี่หน่วย
รวมๆกันแล้วก็หลายเติบเลยเด้อพี่น้องตอนนี้
หายแล้ว
ได้ลาบบางใหญ่พุ่นละพุ่น
โอ้
โอ้
นั่นจ้ะ สุดยอดหน่วยหอย
นี่ตัวหน่วยใหญ่เนาะกำลังสิลูกนี้พอบ่ปานนี้
จ้า กำลังสิลูกนี้
จักหน่วยกะวะ
โมโห ฟองมันใหญ่แห้ง
อุ้ยฝงใหญ่แห่งตัวละ
คุณ
อืมพุ่นมีหอดหอยหอม
ยอด
อืม อยู่น้ำกัน
โอ้ยพ่อใหญ่เหลี่ยมข่อยว่ามีสิทธิ์ทางพี่กับแมนเบิดได้ผง
บางทีมีจักหน่วยพุ่นพี่น้องพุ่น พุ่น พุ่น หน่วยตุยคือหน่วยอันนี้หน่วยดีเนาะ
โมโหหน่วยดี
หอยหอมก็มีนะ
หอยหอมสอง
หอยหอม
เขาว่ามันเห็นสองมันบ่
สองบ่
แมนแมน
เอาเปิดออกอีก
หน่วยดีแล้วเนาะ
อืม หน่วยดีแม่นบ่
แม่นดีเบิด
บ่แม่นตุยเนาะ
บ่บ่
เอาออกมา
หนึ่ง
อืม ใส่จัมโบ้
โอ้ย
โอ้ทุย
สอง
หน้าเต็มขนาด
อุ้ย สาม
สาม
สี่กระบอกหอย
สี่กับหอยหอม
เอาคนนี้เห็นว่าหันสี่ โอ้ยไปใช่เลี้ยง
ยั่งบ่ยายเกด
ยังทั้งนี้อีก
ใส่ละ
นี่เขาไปจักสี่เมื่อกี้ดินถมเพิ่น
โอ้นี่เด้นี่เด้แนมเห็นเลยนี่นี่
อืม
นั่นพี่น้องนะ
เฮ้ย
เห็นแต่ก้นมันขาวๆ
อุ้ยเดี๋ยวเอาอีกเอาอีกหาอีกหอยหอมจ้ะ
โอ้ แป๊กหอยหอมเนาะ
นี่
อืม หอยหอมหอยหวาน รสชาติมันบ่คือกันเด้อพี่น้องกับหอยเดื่อ มี เอฟ ซี พี่น้องคอมเมนต์ถามอยู่ ว่าหอยเดื่อกับหอยหอมรสชาติคือกันบ่
โอ้ยพ่อใหญ่เหลี่ยมต้องขุดแล้วพุ่น
ฮะต้องขุดลาดปุ่น
ลงพุ่นเลย
ฮะเดี๋ยวขุดเอง มาอยู่พี่บ่จัก
จ้ะ ทางพี่บ่มี
เสียงดังปุกปุกมันสิเป็นผงได้ทางล่าง
โอ้ย นี่เห็นคอยหลุดเลยจิ
หูหลายแห้ง
โอ้ยมี มีแต่หน่วยตุยบน
อุ้ยหูหลายแห้งบาด
อีแม่นบ่โอ้ย
เห็นแล้ว
เฮ็ดให้ข่อยม่วนแท้
เห็นเห็นหน่วยหนึ่ง แล้วมันเป็นผงใหญ่แห้ง
โอ้โห
ผงไปทั่วทีบเลยบาดนี้
มีสิทธิ์มีสิทธิ์
เอาเห็นหน่วยหนึ่งพี่น้อง นี่
น่ะ เดี๋ยวไปต่อ เห็นนี่
กำลังได้มันเห็นมันหน่วยหนึ่งพี่น้องนะ
อืม โอ้หน่วยที่หก
อืมหน่วยที่หกแล้ว
ป้าดใส่
แต่ว่าเพิ่นเป็นโพงเข้าไปในพุ่น เพิ่นก็แยกกันอยู่ไปเรื่อยๆโหนี่
แยกไว้
พูดหน่วยหนึ่งพุ่น
ใส่เอามีอีกบ่
พี่ อืม
โอ้ เดี๋ยวเดี๋ยว
ที่ได้ขุดหาเบิดเด่น
จะได้ขุดเบิด
อืม เอาขุดตามเข้าไปอีกกันพี่น้อง แต่จักหน่วยล่ะ
ได้หกเจ็ดแปดก็บอกหอยหอม
หก อืมนี่นี่หน่วยหนึ่ง นั่น
นะอีหยังอ่ะ
เห็นยังซับอยู่
โอ้ แตกบ่
เปลือกเพิ่นบาง ได้อยู่
อืม
เอาหน่วยที่เจ็ดแล้วบ่
เจ็ดละจ้า
ยังเป็นโพกไปอีก
เอา เดี๋ยวสินำทาง
อยู่กัน
บ่มี
นี่เด้
ใส่
นี่หน่วยหนึ่ง
โอ้ ย
นี่
ขี้ดินถมเนาะ
อืมดินถมเพิ่น
อุ้ยพี่น้องพี่ วัดเบิ้งพ่อใหญ่ ที่ดินข่อยเฮ็ดถมเพิ่น
ขุดดินถมมันจากหน่วย
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด แปด เก้าสิบก็หอยหอม
เออมันไปเก่าหน่วยพี่น้องแปดหน่วยเนาะหอยเดื่อเนาะ
แปดหน่วยแม่นจะให้เดือแปด
หอยหอมสองโพงบักใหญ่หนึ่ง
พี่เลย คนตุยมันมัน
อืม ไปรุ่นพงไหมพี่น้องบ้านี้ พี่เกด พ่อบ่
พ่ออยู่
ฮะพี่เกดว่าเจออยู่พี่น้องว่าท่าน
ทางขา
พงดินบ่
โพ่งดินจ้ะ โอ้โพ่งไงเลย
พงใหญ่
โพ่งไง
กองออกหยอกใครอยู่เนาะ สาดไฟก็ไปเห็นบ่
เห็น จ้ะ เราอยู่รถเกิด
บ่เห็นดอกยายเกดอืมเพิ่นอยู่เลิก
อยู่เลิกต้องขุด ตอนนี้ให้พ่อใหญ่เหลี่ยมจัดการเด้อจ้ะ พ่อให้แล้วเป็นผู้ขุดเด้อ
กองออกหยอกให้อยู่
<laughs> มีสิทธิ์เด้อพ่อใหญ่พ่อโกนเพิ่นใหญ่แห้งไหม
พูดเข้าไปแนมเห็นแล้วพี่น้องนะ
นี่ โอ
เห็นสองตัว้
ยใส่พ่อใหญ่เอ้ย
ใส่ใหญ่แห้งยังวะ
โอ้ยอย่าว่ามีสองเด้อ
ใส่จัมโบ้ จัมโบ้เบิดใหญ่บักหอยเดือพี่น้องคุณ
โอ้ย ลายงามแห้ง
อืม
ใช้รุ่นเด็ก
พวกมักใหญ่ก็อยู่สองเนาะ พวกมักใหญ่เนาะมีสองหน่วย
โอ้ตะขุ่มได้พ่อใหญ่
อืมหน่วยใหญ่แห้ง
เบิดใหญ่บักหอยได้จ้ะนี่
อืมเบิดใหญ่หอยเดือ นี่หูหนึ่งพี่น้อง ยังหาตามจอมปลวกแหละพี่น้อง เจอจอมปลวกก็สังเกตแนมหาหูเพิ่น รวมๆแล้วก็ถือว่าหมานอยู่เด้อพี่น้องมัน แต่ว่าเพิ่นอยู่โกนละบ่หลาย สองสามหน่วยสี่ห้าหน่วย อืออือ อือ อือแปลกอยู่พี่น้องแปลกอยู่ โอ้ยมันสิมีสิทธิ์หลายบ่นี่ มันแปลกแปลกหลายบาท
คักบ่ โอ้โหแค่ไรบาทนี่สิ
โคนก็บ่คือวังหันปานใดเด้
คนมาค่ะ โอ
เริ่ม้
ย
ใส่ใหญ่แห้งยังวะเอาตัวที่หนึ่งส่วนตัวที่สองเป็นตาเอาหยากแห้งมันอยู่แคบๆ
ใส่ เนี่ย นั่น
ได้แล้วบ่
ได้แล้ว
เอา สอง
ปาดใส่
เอา ใส่จัมโบ้ แต่ว่ามื้อนี้เพิ่นอยู่
ตกโผงเนี่ยพ่อใหญ่
เออเพิ่นอยู่บ่ค่อยหลายเนาะมื้อนี้เนาะ
เบิดเนาะเบิดจ้ะ
อือโห
โอ้ยโผงนี่ว่าจะอยู่เป็นรอยพุ่นเด้โผง
แม่นโหบักใหญ่อยู่สอง โหพี่น้อง โหในจอมปลวก โอ้ถ้าอยู่อยู่หลายเด้โหนี่พี่น้อง ใหม่ๆปิดเนี่ยปากโหเพิ่นไว้ อือ รุ่นเบิ่งพี่น้อง ถ้าโซนใดเพิ่นมีนี่คันทอโหจังสิอยู่เด้อพี่น้อง ไก่เขานาแหลงโพ่นก็จะแกนแน่ เจ๊เกต แป๊กแป๊กเลยนั่น นั่น นั่นนั่นพี่น้องฟังฟัง นั่น นั่นโมโหว่าสิมีจักโต โมโหว่าสิมีจักหน่วย น่ะ
โคนงามแห้งบ่
น่ะ อืมแต่ว่าโกนงามแห้ง้
โอ
อืม
ไม่คิดไม่คิด
เอาแป๊กแป๊กอยู่ตรงเข้าไป อืมตรงเข้าไปพุ่นล่ะ ไปทางซ้าย
โอ้ผลนะ
นั่นนั่นนั่น
โอ้ต้องขุดอีก
ต้องตานตัวนี้ออกเนาะ
แหม่ ป้า โอ้ย
ที่แน่ๆแนมเห็นว่ามันสองหรือสาม
สามจ้ะ
หรือมีหลายกว่านั้นบ่จักเนาะ
แม่นต้องต้องเอาตัวสามออกก่อน อ่ะ
เบิ่งเด้อพี่น้องลักษณะเพิ่นอยู่
เอาเลย
ตัวนี้คือขุดตามเขามาตั้งแต่เห็นหูที่แรก ที่ทายทำให้พี่น้องเบิ่งล่ะพี่น้อง โอ้ยพื้นที่ก็จำกัด
<laughs> เห็นสามเนาะ
อืมเห็นสามพี่น้อง ที่แน่ๆเห็นสามบ่ฮู้ว่าเพิ่นสิมีหลายกว่านี้หรือบ่ ต้องเอาสามหน่วยนี่ออกก่อน เอาก่อน
เว้ยโอ้สาม <laughs> ตกใจวันสี่มัน
นั่น สาม
โอ้ บุย
อืมสามหน่วยพี่น้อง
สามจ้ะ
สามหน่วยปีกเบิดบ่ยเกต แง่อีกบ่ ใส่ขวาหน้าหลัง
เบิดจ้ะ
เบิดหนอ
เบิด
อืมมันไปสาม เจออีกหูหนึ่งพี่น้อง โอ้โหสิอยู่บ่อยู่ เอา ยายเกต ว่าแต่แง่เสียมโดนเลยพูน พูนพูน เอามามามันตอนถ่ายพี่น้องมานี่ ไปทางซ้ายนี่ก็แปลก เอาตรงเข้าไปพี่ แปลกอีกพูน อุ้ยมีสิทธิ์กองอวกหยวกเด้อนี่ นี่
เปิดปากเปิดปาก
นี่ ฟังฟังพี่น้องฟัง นี่ นี่ ทั้งพี่กับแปลกคือกัน
อืม
นี่นี่ เอารุ่นพี่น้องมานี่ให้ยายเกดขุด
อยู่หมอ
อยู่ตื่นแห้งบ่
นี่เลย
เอิดเพิ่นมาขุดไข่อยู่ดอกพี่น้องเป็นโพนทรายตัวนี้โพนทรายขุดง่ายๆเห็นแล้วน้อยยายเกด
เห็นแล้วจ้ะ เห็นจากหน่วย
มันฝ่าแดดแน่มาเห็น เอาเห็นหน่วยหนึ่ง
อุ้ย สุดยอด
นี่จักหน่วยพี่น้องรุ่นเบิ้ง
เฮ้
นั่น
ยกองวกหยวกพ่อใหญ่ปุ่น
อุ้ยค่อยๆยังวะมันดังถือเสียมนั่นเดือดดังกว่ากากกว่ากากอยู่ ดังหลายเด้ สองเนาะ
เห็นสองตอน
เห็นสองเอาออกมาก่อนหน่วยหนึ่ง
เฮ้ย
เอา
เห็นเด้อ สอง
การไทยถ้าหมอยเรือเนี่ยบางเทื่อกับซันก้อนในเด้อพี่น้องเพราะว่าพื้นที่เพิ่นจำกัด
ใส่ละถือใส่ละวังหันโอ้ยถือหน่อยนึง
อืมบ่เป็นหยังดอกหน่อยเดียว
เออ
นะปื้ยใส่
ปุ้ยใส่
รุ่นบังมีอีกบ่
เบิดละจ้ะ
เบิดเนาะเอา
เบิด
รุ่นทั้งนี้บาทนี่
รุ่นทั้งพี่บัดนี้
ทั้งนี้เป็นตาลายอยู่นี่ครับพี่น้องลักษณะการหาก็ได้เห็นแล้วบ่
นาน <laughs> เห็นแล้ว อุ้ยอุ้ย
กองเลยว่ายายเกต
เฮ้ยไม่ใช่เรื่องแล้วก็เปิดปากก่อน
น่าน ผมยางหาน้ำหมองหกหกพี่น้อง หมองปลาใหม่คุ้มเพิ่น ก็สิหาน้ำหมองหกบ่แม่นหยังหมองแปรนั่นหาไปรอบหนึ่งแล้วกองเลยบ่ยายเกต
อุ้ ย อุ้ยสิแนมเห็น
อ้าวว่าเป็นตะมวนแห้งบาดนี่
อุ้ยปุ่น
มาพลิกถ่ายๆบาดเสียมแซวอยู่ยังวะ
อุ้ย เด็ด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 
ขวกขากขวกขากอยู่ ฮะพูดกันเห็นเห็นพี่น้องนี่
เลี้ยงบ่
เออ เอฟ ซี พี่น้องค่อยถ้าเบิ่งว่าเพิ่นเลี้ยงกันมีระเบียบเรียบร้อยบ่
อุ้ยยังไงสิเอาได้เลย หักใหม่ตัวนี้เขาเอาหักใหม่ออก
หากใหม่บ่ ติดหากใหม่บ่
อืมเดี๋ยว
พยายามบรรจงขนาดพี่น้องบ่แม่นหยังดอกอยากให้พี่น้องเบิ่ง
เบิ่งค่ะค่ะ
เพราะว่าบางคนบางท่านเพิ่นก็บ่มั่นใจเพิ่นว่าเป็นการจัดฉาก
เบิ่งเอานี้
อืมก็เลยอยาก คอยขุดออกพี่น้องเพื่อให้ เอฟ ซี พี่น้องได้เห็นนำลักษณะเพิ่นอยู่
เอ้
ว่านี่คือการหาจริงๆพี่น้อง
ของวกยัว
บ่แม่นการจัดฉากเด้อพี่น้องเบิ่งแน่พู้น เพิ่นอยู่ของเพิ่นจังซี่จริงๆพี่น้อง อืมเหตุที่เพิ่นสะอาดนี่บ่แม่นหยังกับเปลือกเพิ่นก็เป็นจังซี่พี่น้องเปลือกหอยเดือเพิ่นสิมันวาว <coughs> ที่ดินติดนั่นคือเศษดินที่เสียมยายเกตขุดตกลงไปใส่เด้อพี่น้องนะ ถ้าปกติแล้วเพิ่นก็บ่ บ่มีเศษหยังติดเนาะ
แม่นจ้ะ
อุ้ยกองอกหยอกเลยแต่ว่ามันผ่าแดดพี่น้องเนี่ยบ่ค่อยเห็น
เดี๋ยวเด้อแป๊บนึง
บังแสงไว้แค่นี้พี่น้องมานี่พูด
สุด
อุ้ยว่ามันสิลายอยู่บ่ข้างใน
ค่อยว่าเป็นสิบบ่จ้ะพ่อใหญ่
กองงวกงอกเลยพี่น้องพูนข้างใน เบิ่งเด้อพี่น้องพูนพูนพูนข้างในพูน เต็มเลย เอาเอาออกเจ๊เกตบานนี่ ผมได้พอผมบ่พอได้ทีละหน่วยสองหน่วย
สี่
พอกองออกหยวกโหลด
ห้า
ห้า หก
หกอุ้ย
เจ็ด
เจ็ด
แปด
แปด
แปดแล้วพี่น้องแปดแล้วเก้า
เก้า อุ้ย
สิบ
สิบ
เอาสิบ
สิบเอ็ด
สิบเอ็ด
สิบสองโอ้ยพ่อใหญ่เหลี่ยมเลยคนมวนเด้
เอาสิบสอง นี่นี่พี่น้องลักษณะที่เพิ่นบ่โดนอันเศษดินเสียมยายเกตตกใส่เพิ่นก็สะอาดจังซี่เด้อพี่น้อง
สิบสาม
สิบสามแล้วพี่น้องสิบสามแล้ว นั่นมาพลิกท้ายๆบาดนี้ สิบสี
สิบสี่
่ เอารุ่นเบิ่งอีกหกหน่วยได้บ่เบิดเนาะ
เบิด เบิดจ้ะ
มันไปสิบสี่หน่วยพี่น้องป๊าด้
อุ ยสีแม่
สุดยอดเลยยางงามเลยพุ่น สิบสี่หน่วยเอานั่นยัง
โอ้ยนี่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  อุ้ยยังอีก
ยังอีกยังหลายพี่น้องยังหลาย
หลุนเศร้าหลุนเศร้า
เบิ่งเด้อพี่น้องนั่นคันว่าจัดฉากสิเอาเข้าไปจังไดบักหอยนั่น
สิบสี่ สิบห้า
สิบห้า สิบหก
สิบหก
เอา สิบหกเลยพี่น้องเอาเดี๋ยวเป็นกองเงี้ยวๆพี่น้องให้พี่น้องเบิ้ง ระวังยันซับเพิ่นนั่น สิบหกแล้ว มีบ่ รุ่นขนาดเด้อพี่น้อง
เบิด
เบิดบ่
เดี๋ยวเบิ่งอีกก่อน
แย่แย่เสียมเบิ่งดีๆเบิ่ง
เดี๋ยว เอาหักใหม่ตัวนี้ออกก่อน เสียมตัวนั้นมั้ง โอ้ย
อืมสิบหกเลยพี่น้อง บ่มีหูไปบ่สายมือยายเกด
ขอต้องเอาหักตัวนี้ออกกัน
เอาเป็นกองเงี้ยวๆพี่น้อง
โอ้ยเบิด
เบิดหนอ
เบิด
เอาหมันไปสิบหกหน่อย เอาสมทุนจกเลยป่ะ
ฮู้ฮู้ฮู้
ยังไหนนั่นนั่น้เด้
ฮู
นั่นตกลงมาแล้วนั่น
สิบเจ็ด
นั่นสิบเจ็ด
เดี๋ยว
สิบเจ็ดแล้วพี่น้อง
พอได้พอได้
ทะลุไปผุนนอ
แม่น
รุ่นรุ่นรุ่น ถึงยี่สิบบ่ อีกแค่สามหน่วยเท่านั้นเด้ อีกสามหน่วยถึงยี่สิบ ขออีกสามหน่วย
เบิร์ดแถ่บ่จัก
แม่นบ่
โอ้ยเบิร์ดแล้วเนาะ เบิร์ดแล้วเบิร์ดแล้ว
มันไปสิบเจ็ดเนาะ
สิบเจ็ดหน่อยโอ้ยสุดยอดเลยเด่น
อุ้ยคุ้มค่าเลยพี่น้องหลุมนี่ สิบเจ็ดหน่วยนี่เป็นกิ้โลเด้อพี่น้องนี่
โอ ย ใส่แม่มิตรสีนี่เลย
อืม ใส่งามๆเลยพุ่น
สุดยอดสุดยอด
อืมมาถ่ายๆหากบกกลับไปรถพี่น้องผัดมานบัดนี้ หลุมแหลกของมือเนาะ
แมน
แมน หลุมแหลกของมือที่มานหลายแห่งพี่น้อง
มาสิบเจ็ด
มานสิบเจ็ดหน่วย
ป้าดสีนี่มิตรสี สีเหลืองเลยเนาะ
อืม
สีออกน้ำตาลเลยจ้ะเพิ่นใส่ใหญ่แห้งพี่น้อง
พูน
โอ้ย ป้าดมือนี่
กองวอกหยวกปันหั่งไข่พี่น้อง
โอ้ยไข่บ่ค่าหากใหม่สอดเข้าไปดีๆเนาะแต่ว่าหากนี่หากยังมุกพุดอันตับเนี่ย
แมน บ่แม่นหากใหม่หากเครือ
หากเครือบอกโอ้ยพ่อเพิ่นเหนียวดอก
อืมนี่เป็นเครือใหม่ ถ้าเป็นหากของเครือใหม่เพิ่นสิเหนียว อืมบ่แม่นยั่งบ่
โอ้ยบ่แม่น เบิด
สิบเจ็ดเนาะ
สิบเจ็ดจ้ะ
เฮ้ยเกือบเต็มตาเลยพี่น้องเบิ่งแน่พูน สุดยอดคือเก่าดีแห้งนี่โกนใหม่ จักหน่วย
สองจ้ะ
สองบ่
แม่น
พี่น้องลักษณะเพิ่นอยู่เดี๋ยวสอดกล่องเข้าไปนั่นเด้
นั่น สอง
สอง สองหน่วย
สองสาม
สองหรือสาม
นั่นที่ล่ะ
มันเบิ่งบ่คัก เอาพื้นที่มันจำกัดพี่น้อง กล่องคนซองปลาเขาหอดโกนมาเนี่ย <laughs> เอาถอยออกก่อน
ผม
ล้มเนาะ
ข่อยมักแห้งโกน
โอ้ยายเกดมากโกนใหม่ เพิ่นพอดีแห้งพี่น้องตามโกนใหม่นั่นหมานสอง
โกนใหม่บ่สิสีนี่เนาะ
อืม
นะคะ
เบิดเนาะ
เบิดจ้ะ
พอสายๆมาแดดเริ่มแจ่มเลยพี่น้อง ตอนนี้กำลังหาโมงหาโมงสามสิบสามนาทีพี่น้องแต่ว่ายอดได้ยอดมันคักอยู่เด้อพี่น้องเช้านี่
สุดยอดเกือบเต็มตา
เกือบเต็มตาเหลือนิดเดียวสิเต็มกระตาพี่น้อง
ขันบ่ค่าเกือบเต็ม
คักอยู่เนาะผลงานยอดได้ยอดหมานของเสาร์วันที่ยี่สิบสามธันวาคมพี่น้องพากันหาหอยเดื่อหอยเลื้อยหรือว่าหอยเวียน
จ้า
หอยเกี่ยวล่ะพี่น้องหลายซื่อ
มันนี่สีเปิ่นมีแต่สีอันน้ำออกน้ำตาลเลยเนาะเหลืองน้ำตาล
อืม ใส่จัมโบ้ล่ะพี่น้อง
แมน
มีแต่ใส่ใหญ่ๆใส่บิ๊กๆเบิดใหญ่หอยเดื่อล่ะพี่น้อง อุ้ยคักแห้งมาพลิกบัดสุดท้ายเนาะ
โอ้ยคนสุดท้ายแล้วคนเกือบสุดท้ายเนาะ
อืม
สิบเจ็ดหน่วยพี่น้องเอ้ยจนม่วน
สิบเจ็ดหน่วยพี่น้องโกนเดียวพงดินเนาะ
แมนจ้า
ตามจอมปลวก คักขนาดพี่น้อง
กันต้นใหม่พอสิอยู่ประมาณหนึ่งสองสามเนาะ
หลังจากห่างหายไปหลายมื้อพี่น้องในการหาหอยเดื่อหอยเลื้อย กลับมาหามื้อนี้ก็มันคือเก่าพี่น้องบ่เต็มตาบ่เต็มกระตาแต่ว่าก็สุดยอดอยู่
โอ้ใส่เพิ่นเบิดใหญ่ละจ้ะ
อืมหมานไปทั้งเบิดจักหน่วยยายเกต
ห้าสิบเจ็ดหน่วยจ้ะ
ห้าสิบหกห้าสิบเจ็ดหน่วยเนาะ
แมน
ประมาณนั้นล่ะพี่น้อง หาหลังจากเบิ่งยอดได้ยอดหมานกับซิเมนล่าพี่ล่าน้องกลับบ้านล่ะพี่น้องบัดนี้คอยลุ้นน้ำกันอีกมื้ออื่นพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ชื่นชอบวิดีโอจังไดก็ซอยกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆจากคนส่องป่า ส่องป่าขอขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์พี่น้องทุกกำลังแรงใจทุกคอมเมนต์ทุกคำติชม คอยรอลุ้นน้ำกันอีกมื้ออื่นพี่น้องว่าสิหาอยู่หากินจังไดมื้ออื่นก็คอยรอลุ้นรอติดตามพี่น้องจากเอายอดได้ยอดมันให้พี่น้องรับชมกับแม่นสิเดินทางกลับล่ะพี่น้องบัดนี้ คักอยู่น้อยยายเกต
โอ้ยเด็ดอยู่จ้ะมื้อนี้
ส่วนเมื่อวานบ่มีคลิปเด้อพี่น้องเมื่อวานนี่เพราะว่าผมติดภารกิจเดินระบบน้ำลงสวนไอ้ยางพาราพี่น้อง ก็เลยบ่ได้เข้าป่าบ่ได้ทำคลิปให้พี่น้องรับชม ยายเกดก็มีภารกิจเตรียมแพ็ค ไอ้หอยแพ็คหยังเนาะ
แม่นจ้า
เดินทางไปฝากพี่ฝากน้องล่ะพี่น้องเมื่อวานนี่ อ่ะก็คอยลุ้นน้ำกันอีกมื้ออื่นพี่น้องสำหรับเช้านี้ความใดความหมานก็ตามที่เอาให้พี่น้องรับชมล่ะพี่น้อง
สุดยอด
ใส่บิ๊กขนาดน้อยยายเกด
เบิดใหญ่บักหอยจ้ะ
เบิดใหญ่บักหอยเดื่อ ก็ถือว่าหมานอยู่พี่น้องคันเขามาเรื่อยๆหาเรื่อยๆกับหมานเรื่อยอยู่พี่น้องเพราะว่าเพิ่นเป็นปลาที่กว้างเนาะ
แม่นจ้า
หาจังไดก็ไปบ่ทั่วดอกพี่น้อง ก็คอยรอลุ้นรอติดตามพี่น้อง อ่ะเช้านี้ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์อยู่ดีมีแห้งพอกันใหม่พี่น้องมื้ออื่นอ่าสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ